สวัสดี你好สวัสดีไปทั่วไทยทั่วโลกนะเจ้าคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel อีพากหรืออีพาก Channel ค่ะสำหรับ EP นี้หลินขอนำเสนอเรื่องราวของประโยชน์จากน้ำอุ่นที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ ประโยชน์จากน้ำอุ่นมีมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่เรามีประโยชน์ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาขออนุญาตบอกกล่าว ประโยชน์จากน้ำอุ่นมีอะไรบ้าง หลายคนคงตอบว่าเพิ่มความอบอุ่นดื่มแล้วสบายท้อง รู้ไหมคะว่าน้ำอุ่นธรรมดาในแก้วธรรมดา ยิ่งดื่มยิ่งดีต่อตัวเราต่อสุขภาพเราค่ะ <laughs> แต่ว่าในช่วงร้อนๆเนาะก็จิบยากเหมือนกัน แต่แนะนำให้จิบบ่อยๆนะคะ ตื่นเช้ามาก็1แก้วก็ดีมากๆเลยค่ะ และประโยชน์ข้อแรกของน้ำอุ่น คือช่วยป้องกันอาการบวมน้ำและความอ้วนจากไขมันสะสม การดื่มน้ำอุ่นอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสจะช่วยรักษาอุณหภูมิในร่างกายและก็เพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญอาหารและขยายหลอดเลือด จึงช่วยป้องกันอาการบวมน้ำได้ดีค่ะ 2. ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้น ลดการกินอาหารเกินความจำเป็น การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นความรู้สึกอบอุ่นที่เยื่อเมือกในช่องปาก เพิ่มความเร็วในการไหลเวียนเลือดไปยังกระเพาะอาหาร ซึ่งจะส่งผลส่งสัญญาณไปยังสมองให้รับรู้ว่าอิ่มเร็วขึ้น จึงลดการกินอาหารส่วนเกินหรือจุกจิกได้ดีค่ะ ข้อที่ 3 ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกระเพาะอาหารและก็ลำไส้ การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยสร้างความอบอุ่นและก็กระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในทำให้ระบบย่อยอาหารสามารถแยกสารอาหารที่ร่างกายต้องการออกจากอาหารที่กินได้ 4. ช่วยแก้อาการมือเท้าเย็น เมื่อร่างกายเย็น อวัยวะภายในจะเก็บสะสมไขมันไว้มากขึ้น เพื่อรักษาอุณหภูมิในร่างกาย ซึ่งน้ำอุ่นจะช่วยเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็ปรับสมดุลความเย็นให้ระบบต่างๆทำงานได้อย่างดีกลับคืนสู่ภาวะปกติค่ะ ข้อที่ 5 ประโยชน์ของน้ำอุ่น คือช่วยปรับสภาพผิวที่แห้งและก็บอบบางให้ดีขึ้น เนื่องจากน้ำอุ่นช่วยขยายหลอดเลือดและก็เพิ่มอัตราการไหลเวียนเลือดได้ถึง 300 มิลลิลิตรต่อนาทีเลยทีเดียว นั่นทำให้เอนไซม์ภายในเซลล์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าแล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีตัวการของผิวหมองคล้ำได้อย่างดีค่ะ ข้อสุดท้ายประโยชน์ของน้ำอุ่นคือช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรค การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยป้องกันอาการเลือดข้นกว่าปกติ จึงไม่ทำให้แบคทีเรียแพร่กระจายในร่างกายและก็ยังช่วยเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวที่เป็นส่วนสำคัญของภูมิชีวิต ทำให้ร่างกายแข็งแรงป่วยยากขึ้น น้ำอุ่นมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิของร่างกายคนเรา ด้วยเหตุนี้จึงช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและก็ระบบเผาผลาญให้ทำงานดีขึ้น ลดโอกาสไขมันสะสมตามจุดต่างๆในร่างกายได้อย่างดียิ่ง และนี่ก็คือมหัศจรรย์ของน้ำอุ่น ที่ มีผล ต่อตัวเราโดยตรงค่ะ บ่ได้ลืมนะเจ้าค่ะดูแลตัวเก่าให้ดีในช่วงนี้ยุคโควิด -19 <laughs> ข้ามปีมา ตอนนี้มาแพร่ ระบาดหนักอีกหนึ่งระลอกไม่ว่าจะ ในไทยแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกนะคะ อย่างไรก็ดีดูแลสุขภาพตัวเก่ารวมถึงคนที่เรารักค่ะ รอยยิ้มสร้างสุขแบ่งปันกันทุกๆวันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งไว้ให้ Channel อีพาวหรืออีพาว Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดี เจเจียนสวัสดีทุกๆคนเจ้าค่ะ